Yeah, what up? Uh-huh.
These are my toys. I've been wanted since I was a boy. Now I'm a big boy, so I can have all these toys.
เชิญมาที่นี่ มาเลยตรงนี้ รับรอง happy Community community จัดไปเต็มที่ กูติทำถ้าไม่ทำมันก็เบื่อสัตว์มีของก็ต้องโชว์ไม่ได้โม subscribe
House of Toys.
And I am tensmith. Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J tensmith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys. Yeah. และนี่ก็คือ ZD Toys E P ที่ เจ็ด กับ Iron Man Model Mark ที่ เจ็ด มาถึงแล้วที่ tencave Yeah. หลายๆ คนคงได้ไปแล้วนะครับ ของมาถึงเมืองไทยเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อย่างที่บอกกันว่าแต่มันยังเดินทางไม่ถึง ก็ได้ดู Special E P พวกฉาก suit up อะไรต่างๆ ไปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ จัดมาให้เต็มที่แล้วแล้วก็ตั้งโชว์ไว้ที่ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้โปรเจกต์ Iron Man Workshop ก็เดินทางมาถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะยังขาดพวก model บ้างยังมีตู้ Hall of Armor อีก เจ็ด ตู้ยังไม่ได้เอาเข้ามานะครับ แล้วก็ยังขาดอีกนิด ๆ หน่อย ๆ นะ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดให้เข้าที่ เดี๋ยวจะอัปเดตกันเรื่อย ๆ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อย ๆ เลยนะครับ กับโปรเจกต์ Iron Man Workshop ZD Toys นะ กล่องซีลมาเลย เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวจะมา unboxing ไปพร้อมกันเลยวันนี้ และก็แน่นอนเข้ามาดูที่ช่อง D J tensmith เราจะมาดู model อย่างเดียวไม่ได้ ก็ติดตามมาตั้งแต่ E P ที่ หนึ่ง ผมก็จะมีprop หนึ่งต่อหนึ่งแบบเนี้ยเอามารีวิวให้ด้วยนะครับ Mark ที่ เจ็ด ผมก็มีทั้งหมวก helmet อยู่ข้างหน้านี้แล้ว แล้วก็มีแขนกับมือด้วยนะ ของค่าย killerbody เดี๋ยวหลังจากดู model เสร็จแล้วเราก็จะได้ดูprop หนึ่งต่อหนึ่งของ Mark เจ็ด เปรียบเทียบกันว่าระหว่าง หนึ่ง ต่อ สิบ กับ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง มันเหมือนกันไหม Yeah และก็แน่นอนครับก็ต้องขอขอบคุณนะสปอนเซอร์หลักของเราเพจ ZD Toys Thailand นะ อย่าลืมไปกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ใครที่อยากสั่ง model แบบนี้ Iron Man Mark ที่ เจ็ด ก็สามารถไปสั่งที่เขาได้แล้วนะครับ ของมีเข้ามารอบที่ สอง แล้วนะน่าจะพอให้สั่งนะรอบแรกเข้ามานี่สำหรับคน pre-order หมดเกลี้ยงไปเลยนะรอบนี้ก็มีมาเผื่อสำหรับคนที่ยังไม่ได้สั่ง สามารถไปสั่งได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่าดูมาจากช่อง D J tensmith จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย แล้วก็มีข่าวดีมาบอกอีกหนึ่งข่าว วันที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ ก็มีประกาศออกมาแล้วกับตัวนี้เลยปุ้มที่ทุกคนรอคอยนะ Mark เจ็ด ออกมาปุ๊บเขาก็เปิดให้ pre-order Mark ที่ หนึ่ง กันแล้วนะครับ ตัวที่หลายๆคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมาสักทีนะ ตอนนี้เปิดให้ pre-order แล้วราคาพิเศษด้วยนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ รีบไปบวกหนึ่งกันเลยที่เพจ ZD Toys Thailand นะครับ แต่ Mark หนึ่งนะจะออกมาเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หวังว่าก็คงภายในปีนี้เนี่ยแหละ แต่ก่อนที่ Mark หนึ่งจะมาเนี่ยต่อจาก Mark เจ็ด ก็คือต้องมี Mark สี่สิบสอง ออกมาก่อนหลายๆคนก็ pre-order ไว้แล้วนะครับ มาอัปเดตกิจกรรมกันหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้ว่าเรามีกิจกรรมแจกรางวัล model Iron Man ZD Toys แบบนี้อยู่นะครับ ที่ช่อง DJ Ten Smith ใครที่สนใจก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้เลยครับ ง่ายๆที่เพจ Facebook DJ Ten Smith ของผมนะครับ ผมปักหมุดโพสต์เอาไว้แล้วว่ากิจกรรมแจกรางวัล ZD Toys นะ เพียงแค่คุณแชร์วิดีโอคลิปที่ผมรีวิว model ZD Toy ไปบน Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ว่าอยากได้ Mark ที่เท่าไหร่นะ พร้อมกับแคปรูป สี่ รูปก็คือ หนึ่ง กดไลค์เพจ ZD Toys Thailand สอง ไลค์เพจ Facebook DJ Ten Smith สาม Follow ที่ TikTok DJ Ten Smith ของผม แล้วก็แน่นอนต้อง Subscribe กดติดตามที่ช่อง YouTube DJ Ten Smith นี้นะครับ แคปรูป สี่ รูปนี้มาโพสต์ลงในคอมเมนต์พร้อมบอกว่าอยากได้ Mark นี้ครับ แล้วก็ผมจะแจกรางวัลตอนที่ช่อง YouTube เนี่ย ครบ สองหมื่น Subscriber นะครับ ผู้ติดตามก็จะจับชื่อจับรางวัลสำหรับคนที่ไปลงคอมเมนต์ไว้ที่ Facebook นะ ไลฟ์สดบน Facebook แจกรางวัลจับขึ้นมา สาม ชื่อแจกไปเลย สาม ตัวส่งให้ถึงบ้านฟรีๆนะตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่า sub แล้วนะครับ กระตึบกระตึบขึ้นมาเรื่อยๆ ทุกอาทิตย์นะ เหลืออีกแค่ไม่กี่คนก็ถึงแล้ว สองหมื่น sub ฉะนั้นก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe แล้วก็แชร์กันไปเยอะๆ จะได้ถึง สองหมื่น sub ไวๆนะครับทุกคน เย้มาพร้อมกันแล้วก็ไปเปิดกล่องดูกันเลยกับ Mark ที่ เจ็ด ครับ เย้มาดูที่กล่องของ Mark เจ็ด กันก่อนเลยครับ สไตล์ก็จะคล้ายๆกับ Mark ห้า แล้วก็ Mark ที่ หก นะ มีรูปมาเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ format เดียวกันเลยนะ แค่เป็นรูปของ Mark เจ็ด ด้านหน้าก็จะมีตัดเป็นวงกลมนะ โชว์ Arc Reactor เหมือนเดิม แล้วก็ฝาเป็นแม่เหล็กนะครับ เอาละครับ มาเปิดดูกันเลย กล่องเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็มีรูปนี้มาเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ ZD นี่ก็เป็น Mark ที่ เจ็ด และ หก รูปเหมือนกันก็เอาไปเรียงกันได้เลย เห็นมีคนทำแล้วนะ เปิดมาก็เจอกับ Mark ที่ เจ็ด เรียบร้อยฮู้สวยงาม ขนาดยังไม่ได้เอาออกจากพลาสติก รู้แล้วว่ามันสวย ถาดอะไรครับเช่นเคย Avengers และ Mark เจ็ด มือ สาม คู่ไฟ สี่ ชิ้น แกะออกมาแล้วครับ Iron Man Mark ที่ เจ็ด สวยงาม คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ มีหลายๆคนบอกว่าเขาก๊อป Hot Toys มานะ เหมือนสเกลหนึ่งต่อหกลงมาหนึ่งต่อสิบเป๊ะๆเลย ผมไม่อยากเรียกว่ามันเป็นการก๊อปปี้นะครับ ผมก็เรียกว่ามันได้มาตรฐานชุดนะครับ แสดงว่ารายละเอียดมันเป็นแบบนี้ มันเลยต้องออกมาเป็นแบบนี้ มันจะเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ไม่ได้นะ แต่ก็การลงสีนะครับ แล้วก็ลวดลายรายละเอียดต่างๆนั้น เรียกว่าครบถ้วนสวยงามจริงๆนะ สเกลของมันก็คือหนึ่งต่อสิบ ความสูงอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตรนะครับ วัสดุทำจากพลาสติก เอ บี เอส มาดูกันใกล้ๆครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง Mark ที่ หก กับ Mark ที่ เจ็ด นะครับ อันนี้คือ Mark ที่ เจ็ด ตัวใหม่ และนี่ก็คือ Mark ที่ หก นะครับ เห็นชัดๆเลยก็คือ Arc Reactor ตัวใหม่ก็คือเป็นวงกลมและ Mark หก มันเป็นสามเหลี่ยม ตรงไหล่ตรงบ่าครับ Mark ที่ เจ็ด จะมีเพิ่มขึ้นมานูนๆสองข้างอย่างนี้เลยนะ เกราะที่ไหล่ก็คนละทรงนะ มีเกราะที่ตรงกล้ามแขนนี่สีทองนี่สีเงินมีลายนะครับ ลายที่ท้องก็คนละลายกันนะครับ ขา คนละลายแล้วก็คนละสีด้วยนะ ด้านหลังก็แตกต่างกันนะครับ ส่วนตัวหมวกเนี่ยยังเป็นบล็อกเดียวกันโมเดียวกันอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า Mark สาม สี่ หก แล้วก็เจ็ดเนี่ยหมวกมันจะเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ มาดูจุดขยับกันครับ เริ่มที่หัวเหมือนเดิม ก้มหน้าลงได้แบบนี้เต็มๆตามปกติ เงยหน้า ได้เท่านี้อ่าหมุนซ้ายขวาได้แน่นอนครับ แล้วก็ต้องหมุนได้รอบอ่าแอบมีติดตรงชิ้นนี้เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็ต้องเชิดหน้าขึ้นหน่อยแล้วหมุนได้นะครับ ถอดเปลี่ยนหัวได้แน่นอนเล่นได้แบบนี้นะครับที่หัว เกราะที่ไหล่แข็งแรงดีครับ ยกขึ้นไม่ตกอ่าสวยงามแขนหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ข้อศอกพับได้มือหมุนได้ถอดเปลี่ยนได้แน่นอนตามปกติครับอ่าโอเคไปดูที่เอวกันคราวนี้ยืดได้แน่นอนตามสไตล์ แซด ดี ยกขึ้นยกลงบิดสะอุ้ยอะไรเนี่ย Mark เจ็ดหมุนได้อย่างนี้เลยเหรอเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับใครมีแล้วหมุนได้สามร้อยหกสิบเลย ตัวอื่นหมุนไม่ได้นะอันนี้หมุนได้เลยอ่ะโอเค ขาแน่นอนยืดได้ กางออกได้ เข่างอ พับได้ปกติครับ เท้าขยับได้ แล้วก็เกือบลืมปีกล่ะ เปิดได้ครับ มาดูกันปีกด้านในของ Mark เจ็ด เป็นยังไง อ่ะเป็นสีแดงมาเรียบๆนะไม่มีจุดๆเงินๆเหมือน Mark อื่น เป็นแบบนี้นะครับสำหรับ ปีกของ Mark ที่เจ็ด โอเคครับ เป็นไงบ้างกับ Mark ที่ เจ็ด ก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ ที่รอคอยมาแสนนานเลยนะ ต่อไปก็คือเจ้า Mark หนึ่งและจะได้ครบชุด หนึ่งถึงเจ็ด แต่ก็จะมี สี่สิบสอง มาด้วยอย่างที่บอกกันนะครับ สวยงามไม่เจออะไรเซอร์ไพรส์เลยเซอร์ไพรส์อย่างเดียวว่ามันสวยว้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลายเส้นนะครับ การลงสีนะแดงทองเงิน จุดขยับต่างๆนะครับ เรียกว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ zdtoys สำหรับ Mark เจ็ด ตัวนี้ ถึงเวลาที่หลายๆคนรอคอยก็คือเจ้า prop หนึ่งต่อหนึ่งของผมนี่นะครับ ก็จะมีหมวกนะ ดูกันแล้วคร่าวๆ ลายเส้นลายอะไรก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ หมวก Mark ที่ เจ็ด ระหว่างสเกลหนึ่งต่อสิบ กับ หนึ่งต่อหนึ่ง สีนี่ยังใกล้เคียงกันเลยนะ แดงกับทองนะ ส่วนตัวแขนกับมือเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ รายละเอียดต่างๆนั้น มีแค่การตัดเส้นอาจจะนิดนึง อันนี้เขามีแต้มสีเงินมาข้างๆ แต่แขนอันนี้มันสีแดงล้วนเลยนะ แล้วก็มีสีทองอยู่ข้างในเนี่ยเหมือนกันเลยนะ ค่ายที่ทำแขนกับหมวกเนี่ยคือค่าย killerbody นะครับ งานของค่าย killerbody เนี่ยผมก็มีอยู่หลายชิ้นนะครับ นอกจากพวกนี้แล้วยังมีหมวกกัปตันอเมริกา มี Bumblebee มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมชอบงานของเขาตรงที่ไม่ต้องใส่ถ่าน เสียบชาร์จไฟได้ เออ หมวกแขนอันนี้ก็สามารถเสียบชาร์จไฟได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งวัสดุเป็นพลาสติก เอ บี เอส เป็นตัวเดียวกับไอ้ที่ทำ model นี่แหละนะ สีก็เป็นอย่างนี้เลย metallic นะ ใกล้เคียงกันเลย เดี๋ยวจะลองดูหมวกก่อนแล้วกันนะครับ เปิดสวิตช์ข้างล่าง
Hello, sir. I'm Jarvis.
The voice receiving system is turned on.
Hello Jarvis.
Hello, sir.
Open the mask. Close the mask. Turn off the light. Turn on the light. Jarvis.
Hello, sir.
นี่คือคำสั่ง voice command ของ Mark ที่ เจ็ด นะครับ ก็จะสั่งได้ประมาณนี้ มันเปิดขึ้นมา Jarvis ก็จะ say hello นะ สวัสดี เสร็จปุ๊บ เราก็สามารถสั่งเปิดหน้ากาก ปิดหน้ากาก แล้วก็เปิดไฟที่ตากับปิดไฟที่ตา อันนี้ไม่มีรีโมท ไม่มี touch sensor นะครับ แต่ไม่เปิดต้องสั่งด้วยเสียงเท่านั้น แต่ระบบ voice command จะบอกว่าของ Killer Body อันเนี้ยดีกว่าไอของ Mark ห้า Auto King อีก เสถียรกว่าสั่งแล้วรู้เรื่องชัดเจนเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ส่วนตัวที่แขนเนี่ย เขาขายแยกนะครับ ซ้ายกับขวา หมวกกับแขนเนี่ยออกมาหลายปีแล้ว แล้วก็จะบอกว่าหาซื้อไม่ได้และยากมาก ต้องถามหามือสองอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เลยแขนเราก็สอดเข้าไปอย่างนี้ อ่า มันจะมีเลเซอร์มีไฟตรงนี้จุดหนึ่ง พอเรายกตรงนี้มันจะกระดกขึ้นมาใช่ไหมครับ ไอตัว missile อันเนี้ยหลอกๆมันก็จะกระดกขึ้นมา เนี่ยก็จะประมาณนี้ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยกดเซนเซอร์ลงตรงนี้ อ่ะนี่แหละ แค่นี้เอง มือ เขาจะมีถุงมือมาให้เพื่อใส่เข้าไป เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเนี่ย มันจะเห็นสีเนื้อเรานะครับ แต่มันแอบไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่พวกแขนพวกเนี้ย มันไม่ได้เหมือนวัดตัวมือเราเป๊ะนะเขาทำมาไซส์แบบว่า กลางๆ ก็แอบใหญ่ไปนิดนึงสำหรับผมนิ้วก็ไม่สุดนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่ได้ น่าเกลียดมาก แล้วก็จะมี Repulsor นี่กดค้างได้อย่างนี้เนี่ยครับ ผมลองใส่เล่นเนี่ยแค่แขนแค่มือนะ แล้วก็หมวก เอาเป็นว่าถ้าเกิดใส่สองข้างแล้วใส่หมวกลำบากมาก เราลองคิดดูดิทั้งชุดเหนื่อยมากเลย แต่ก็ยังอีกความฝันนะ ก็จะต้องมีชุดเต็มๆหนึ่งชุดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กด subscribe ไว้ถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่นะ จัดแน่นอน <laughs> แต่ยังไม่รู้ว่าจะเลือก Mark อะไรดีนะ มีแอบคิดไว้ในใจแล้วรอติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะใส่ข้างเดียวแล้วกันนะ ไม่ใส่สองข้างเห็นไหมเหมือนกันเลย ว้า ปล่อยพลังใส่มาเลย ZD Toys นี่แน่ หมวกมันก็มีชิ้นข้างหลังเนี่ยครับ กดออกมาถอดมันเป็นแม่เหล็กดูดเวลาใส่ก็ถอดออกมามันจะใส่ได้ง่ายขึ้น Jarvis,
Hello, sir.
open the mask. Yeah. Close the mask. Turn off the light. Start system. Jarvis,
Hello, sir.
open the mask. What's up, bro? Yeah. <laughs> เดี๋ยวให้ดูหมวก Mark เจ็ดกันใกล้ๆ ที่ผมชอบก็คือสีทองที่มันเป็นเหมือนทองบรัชปัดเงามาอย่างเงี้ยลายเหล็ก ดูไกลๆนี่นึกว่าเหล็กเลยนะครับ สวยมากลงสีมาสวยมากกับหมวกใบนี้นะครับ ก็เจ๋งเลยนะ จริงๆแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ใส่มาตั้งนานแล้วเนี่ย ถ้าใครสังเกต ใครเป็นแฟน Iron Man ตัวจริงก็จะรู้ว่านี่คือเสื้อนะ Black Sabbath วงที่ Iron Man ชอบ แล้วก็เป็นตัวเนี้ยที่ Iron Man ใส่ตอน Avengers Age of Ultron นะครับ แล้วเขาก็จะใส่ชอบใส่เสื้อแขนยาว sleeve บางทีก็ถกแขนบ้างนะ จริงๆแล้วมันก็จะมี Arc Reactor อยู่ข้างในอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ใส่ มันก็เป็นอะไรประมาณนี้เจ๋งดี แต่ตัวนี้ตอนนั้นไปซื้อมาเหลือไซส์ เอ็กซ์ แอล อยู่ตัวเดียวมันแอบใหญ่ไปนิดนึง แต่ด้วยความบ้าอยากได้ก็ต้องเอาอะครับ <laughs> สุดท้ายครับ อย่าลืมใครอยากได้ก็ยังสามารถไปสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ที่เพจ ZD Toys Thailand นะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่าดูมาจากช่อง DJ Ten Smith นะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ใครอยากไป pre-order Mark ที่ หนึ่ง หรือว่าไปจอง Mark สี่สิบสอง ก็สามารถไปสั่งกันได้เลยที่เพจนะครับ แต่ถ้าใครอยากลุ้นร่วมกิจกรรมได้ฟรีๆนะ ก็อย่าลืมไปดูกติกาที่เพจ Facebook DJ Ten Smith นะครับ แล้วก็ทำตามกติกาได้เลยนะ อยากได้ Mark เจ็ด ก็บอกไปเลย ตอนนี้รู้สึกว่าคนที่มาร่วมกิจกรรมนี้มีลงไว้ครบทุก Mark แล้วนะ หนึ่งก็มี สี่สิบสอง ก็มีนะครับ ตัวที่ยังไม่ออกมานะ เพราะว่าเขามีตัวอื่นกันแล้วก็ลงไว้ก่อน เผื่อครบ สองหมื่น sub เมื่อไหร่จับรางวัลเป็นชื่อนั้นขึ้นมา เขาก็ได้ model Mark นั้นฟรีๆเลยนะครับ มาร่วมสนุกกันนะครับ model ออกมาครบหมดแล้วต่อไปก็รอ สี่สิบสอง มาก่อนนะครับ แต่การรีวิวของเรานั้นยังเดินทางต่อกันไปเรื่อยๆนะ อี พี ที่ แปด อี พี หน้าเราจะมาดู ZD Toys Hall of Armor นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการต่อการสั่งด้วยเสียง Alexa turn on Jarvis แบบนี้นะครับ แล้วก็มาดูขนาดกันว่าเป็นยังไงนะ ติดตามชม อี พี ที่ แปด เสาร์หน้านะครับ ที่ช่อง DJ Ten Smith นี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยนะ ชวนเพื่อนๆมากดเยอะๆ จะได้ถึง สองหมื่น sub ไปไวๆจะได้แจกรางวัลกันเร็วๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ อี พี ต่อไปที่ tencave House of Toys Peace.